อัปเดตข้อมูลข่าวสารเงินน้ำท่วมนะคะคุณผู้ชมวันนี้ Esan Zap ก็ติดตามข้อมูลข่าวสารเสียงจากพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนที่รอคอยการจ่ายเงินจากทางรัฐบาลค่ะในเรื่องของการเยียวยาน้ำท่วมสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกใหม่แล้วเงินน้ำท่วมบางจังหวัดยังคงไม่ได้รับการโอนเงินวันนี้เสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนในการรับเงินเยียวยาน้ำท่วมเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนติดตามเรื่องของการจ่ายเงินน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับพายุเตี้ยนหมู่แล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินเยียวยานะคะมีการประกาศในส่วนของปภ.ออกมาหลายจังหวัดให้รับเงินเยียวยาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บางจังหวัดได้รับการโอนเงินแล้วบางอำเภอได้รับการโอนเงินแล้วแต่ว่าบางจังหวัดยังคงไม่ได้รับการโอนเงินติดขัดเรื่องงบประมาณเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าต้องส่งเรื่องไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดหากอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดวงเงินตัวที่ไม่ถึงก็ต้องส่งถึงต่ออธิบดีกรมบัญชีกลางและถ้าหากวงเงินสูงกว่านั้นก็ต้องส่งต่อปลัดกระทรวงการคลังรวมไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งจึงทำให้เรื่องของการจ่ายเงินน้ำท่วมเนี่ยเกิดการล่าช้ายังคงไม่จ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบบางพื้นที่ที่มีการได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงแล้วก็วงเงินที่สูงนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้ Esan Zap มีโอกาสได้เข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากเพจต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนแล้วก็ไปสะดุดในเรื่องของเสียงพี่น้องชาวนาในเรื่องของการจ่ายเงินงบเยียวยาน้ำท่วมก็ออกมาพูดถึงงบเยียวยาอย่างอื่นทำไมอนุมัติดีจังแต่งบเยียวยาน้ำท่วมทำไมไม่มีสักทีมันก็เป็นงบของพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งอำเภออื่นเขาได้แต่ทำไมอำเภอเราถึงยังไม่ได้รับการโอนเงินก็มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามามากมายทั้งคนที่ได้รับการโอนเงินทั้งคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะอย่างเช่นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเลยตารางการจ่ายเงินจากสภาเกษตรนะคะบอกว่าจะจ่ายในเดือนเมษายนแต่ก็ล่วงเลยมาถึงเดือนพฤษภาคมแล้วเงินก็ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้กันและมีพี่น้องเกษตรกรที่ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในหลายเรื่องนะคะบอกว่าเห็นผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านประกาศว่าธกสนะคะจะมีการจ่ายเงินก็ต่อเมื่อมีงบประมาณมานะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีพี่น้องเกษตรกรแจ้งเข้ามานะคะว่าที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิได้รับเงินแล้วขอบคุณมากๆนะคะบางคนก็บอกว่ายังคงไม่ได้รับการโอนเงินเลยอย่างเช่นที่จังหวัดเดียวกันนครราชสีมา บางอำเภอบางตำบลได้รับเงินแล้ว แต่ในส่วนของบางจังหวัดยังคงไม่ได้รับการโอนเงินอย่างเช่นขามสแกแสงเป็นต้นค่ะ เมื่อพี่น้องถามมา Esan Zap ก็ไปติดตามข้อมูลข่าวสารมาฝากนะคะว่าทำไมบางจังหวัดยังคงไม่ได้รับการโอนเงินน้ำท่วม บางจังหวัดได้รับเงินน้ำท่วมแล้ว เป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม โดยสภาเกษตรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ออกมาเปิดเผยแจ้งความคืบหน้าในเรื่องของการจ่ายเงินน้ำท่วมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดแจ้งในเรื่องของการที่มีการของงบประมาณเยียวยาน้ำท่วม ห้า อำเภอที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินของอำเภอของจังหวัดนครสวรรค์จำนวนเงิน สามร้อย ล้านบาทกว่าๆเกินอำนาจอธิบดีกรมบัญชีกลางทำให้ขณะนี้วงเงินในส่วนของ ห้า อำเภอที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินยังคงต้องรองบประมาณจากทางกระทรวงการคลังโอนมายังไม่มีกำหนดการโอนเงินที่จังหวัดค่ะเพราะฉะนั้นมีหมายเหตุแจ้งบอกด้วยนะคะคุณผู้ชมว่ากรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมีอำนาจอนุมัติแก้ไขจ่ายเงินน้ำท่วมนะคะ วงเงินอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านบาท แต่ถ้าหากเกิน ห้าสิบ ล้านบาท ก็จะต้องเป็นอำนาจหน้าที่ของอธิบดีกรมบัญชีกลางนะคะ เงินช่วยเหลือที่อธิบดีกรมบัญชีกลางจะต้องอนุมัติอยู่ที่ สองร้อย ล้านบาท แต่ถ้าหากเกิน สองร้อย ล้านบาท ปลัดกระทรวงการคลังก็จะเป็นคนมีอำนาจในการอนุมัติเงินช่วยเหลือ ห้าร้อย ล้านบาทหากเกินนั้นนะคะก็จะเป็นหน้าที่อำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอนุมัติเพิ่มเติมเท่าที่จำเป็นจะต้องใช้ในการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นนะคะ วงเงินสูงกว่าที่แต่ละท่านนะคะ แต่ละอำนาจหน้าที่จะต้องอนุมัติจะต้องมีการส่งเรื่องไปในหน่วยงานต่างๆที่มีอำนาจหน้าที่ในการอนุมัติจ่ายเงินน้ำท่วมให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวน พี่น้องที่ได้รับผลกระทบในน้ำท่วมปี หกสี่ นะคะ จะเป็นขั้นตอนแบบนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินต้องรออย่างเดียวค่ะ เพราะตอนนี้งบประมาณไม่มีเงินยังไม่มีต้องรอก่อนนะคะ รออนุมัติงบมาเท่านั้นถึงจะได้รับการโอนเงินนี่คือเสียงพี่น้องชาวนาความคืบหน้าล่าสุดในการจ่ายเงิน ก็วอนให้รัฐบาลจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่สำหรับเงินน้ำท่วมอย่างเร่งด่วนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะล่วงเลยเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การทำนาครั้งใหม่ พายุอาจจะมาครั้งใหม่ เงินตัวเก่ายังคงไม่จ่ายจะไปทบกับเงินตัวใหม่อีก ก็จะเป็นปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นเองค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ